สวัสดีค่ะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ขออนุญาตนำสูตรคำนวณวิ่งบนใหม่ สอง สูตร ในหนึ่งคลิปวิดีโอมาฝากกับเพื่อนๆที่ ต้องการรับชมเนาะทั้งนี้ทั้งนั้นแนวทางเป็นเพื่อการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น สูตรนี้จะแทนค่าด้วยหลักสิบบนคูณสามบวกหลักหน่วยบนคูณสอง บวกหลักสิบล่างบวกสองคงที่ได้เท่าไหร่สมการตัวท้ายคือตัวแปร ดังนั้นมิอาจทราบได้ว่าสมการดังกล่าว ที่ปรากฏอยู่บนตรงบนหน้าจอนี้จะเดินต่อหรือไม่แต่ประการใดเป็นเพียงแค่แนวทางของสูตรการคำนวณเท่านั้น ดังนั้นมีวิจารณญาณและสติที่ดีในการรับชมด้วยนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เราจะมาดูการคำนวณตั้งแต่งวด สิบหก พฤษภาคม หกหก นะ เก้าศูนย์สาม และ เก้าเก้า นี้ เราใช้หลักสิบบนคูณสาม ศูนย์คูณสาม ได้ศูนย์พักไว้ บวกหลักหน่วยบนคูณสอง สาม สอง หก บวกตำแหน่งหลักสิบล่างก็คือเลขเก้า แล้วก็อย่าลืมบวกสองคงที่ด้วย หกบวกเก้าเป็นสิบห้า สิบห้าบวกสองเป็นสิบเจ็ด ได้เจ็ดนะคะ หนึ่งมิถุนายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ออก สองเจ็ดสอง และ เก้าศูนย์ อ่า สองเจ็ดสอง และ ศูนย์เก้า ขอประทานอภัยนะคะ เลขเจ็ดก็มาในตำแหน่งของหลักสิบบน ถัดไป นะ อันนี้ไม่ต้องไฮไลท์ก็ได้เพราะว่า เขาเป็น อ่าไฮไลท์ก็ได้เมื่อกี้เขาไม่ขึ้น ตำแหน่งหลักสิบบนคูณสาม สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด พักไว้ บวกตำแหน่งหลักหน่วยบนคูณสอง สอง สอง สี่ บวกสิบล่างคือเลขศูนย์แล้วอย่าลืมบวกสองคงที่ หลักสิบเราไม่มองเอาแต่หลักหน่วยรวมกันหนึ่งบวกสี่ได้ห้า ห้าบวกสองได้เจ็ด ได้เจ็ดอีกเช่นกันนะคะอ่ะออกแปด เจ็ด สอง และสาม ศูนย์ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นสมการทางด้านการคำนวณ เพราะเราไม่รู้ว่าในงวดต่อๆไปตัวแปรมันจะได้เหมือนกันหรือต่างกันหรือจะมาหรือไม่มา เพราะว่าเป็นแนววิธีการคิดที่แบบว่าคิดคำนวณใน วิธีเดียวกัน แล้วได้ผลลัพธ์แล้วจึงมาดูว่า สถิติดังกล่าวนั้นน่ะ ไปต่อหรือไม่แต่ประการใด ทั้งนี้ทั้งนั้นอนาคตเราก็ไม่อาจที่จะทราบเขาได้หรอกนะคะว่าเขาจะเดินหรือไม่นะ เรามากันต่ออันนี้เป็นสูตรระยะสั้นนะคะ ตำแหน่งของหลักสิบบนเลขเจ็ด สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด พักไว้ บวกตำแหน่งหลักหน่วยบนคูณสอง สอง สอง สี่ บวกกับ สิบล่างเลขสาม แล้วก็บวกสองคงที่ หลักหน่วยรวมกันหนึ่งบวกสี่ได้ห้า ห้าบวกแปด ห้าบวกสามได้แปด แปดบวกสองได้สิบใส่ศูนย์ดังนี้ค่ะ งวดถัดมาออก หกศูนย์ห้า และ หนึ่งหก นะ หกศูนย์ห้า และ หนึ่งหก เลขศูนย์มาในตำแหน่งของหลักสิบบน ถัดไป ตำแหน่งหลักสิบบนคูณสาม ศูนย์คูณสามได้ศูนย์พักไว้ บวกตำแหน่งหลักหน่วยบนคูณสอง ห้า สอง สิบ บวกหลักสิบล่างค่ะ เลขหนึ่งบวกสองคงที่อย่าลืม เหลือแค่หนึ่งบวกสองเพราะว่าหลักสิบเราไม่มองหนึ่งบวกสองก็ได้สามนะคะ สมการของงวดที่ผ่านมาออกห้าสามศูนย์และหกสอง ห้าสามศูนย์และหกสองอันนี้ก็เลขสามมาในตำแหน่งของหลักสิบบนนะทั้งนี้ทั้งนั้นก็มีวิจารณญาณและสติที่ดีในการรับชมอย่าเพิ่งไปไหนเราจะไปให้ดูสูตรของสูตรที่สองอยู่นะอ่างวดถัดไปวันที่ 31 กรกฎาคมไม่อาจทราบได้ว่าจะได้คำนวณเลขอะไรแล้วก็ จะมาหรือไม่แต่ประการใดหลักสิบบนคูณสาม สาม สาม เก้าบวกกับตำแหน่งหลักหน่วยบนคูณสอง ศูนย์คูณสองได้ศูนย์บวกตำแหน่งหลักสิบล่างเลขหกบวกสองคงที่เก้าบวกหกเป็นสิบห้า สิบห้าบวกสองเป็นสิบเจ็ดได้เจ็ดนะคะอันนี้ก็คือสูตรสมการวิ่งบนสูตรที่หนึ่ง สูตรที่สองเดี๋ยวเราดูสักครู่นะคะสูตรที่หนึ่งนี้นะคะจดสูตร สูตรนี้แทนค่าด้วยหลักสิบบนคูณสามบวกหลักหน่วยบนคูณสองบวกหลักสิบล่างแล้วก็บวกสองคงที่เท่ากับ x นะ อ่ะเรามาดูที่สูตรที่สอง วิ่งบนสมการวิ่งบนใหม่สูตรที่สองรัฐบาลไทยประจำงวดวันที่ 31 กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก สูตรนี้ค่ะหลักสิบบนบวกหลักสิบล่างคูณสามเท่ากับ x อ่ะ ดังนั้นเราก็มาย้อนสถิติตั้งแต่ สิบหก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก อีกเช่นกันนะขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะในวัน ทำงานบางคน เกษียณอยู่บ้านก็มีความสุขกับสภาพสภาวะแวดล้อมของตัวเองนะอ่าอย่าลืมขยับเขยื้อนร่างกายบ้างนะคะบริหารเช้าเย็นนะจะได้ เลือดลมสูบฉีดแล้วก็มือเท้าไม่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 ชาไม่อะไรนะเพราะว่าเวลาคนเราอายุเยอะขึ้นเนี่ย สิ่งที่มันจะเป็นตามมาคือหนึ่งไขข้อเกี่ยวกับข้อสองก็คือเรื่องของระบบเลือดนี่แหละ ความจริงก็เกี่ยวกับระบบเลือดเพราะว่าอ่าเรื่องของกล้ามเนื้ออะไรต่างๆแบบว่ามือชาเท้าชาหรือว่าแขนขาแบบ ขยับเขยื้อนอะไรอย่างเงี้ยลำบากแล้วก็บางทีก็เป็น กระดูกเกี่ยวกับกระดูกกระดูกหลังงอกระดูกขางออะไรอย่างเงี้ยนะคะต้องบริหารร่างกายด้วยนะคะอ่ะ <laughs> ตกลงจะมาให้สมการหรือว่าอะไรวะเนี่ย งงตัวเอง หลักสิบบน เลขศูนย์บวกตำแหน่งหลักสิบล่างคูณสาม สามเก้ายี่สิบเจ็ดนะ ดังนั้นอ่า ก็เหลือแค่เลขเจ็ดก็มีเจ็ดนะ ออกสองเจ็ดสองและศูนย์เก้า สองเจ็ดสองและศูนย์เก้าเลขเจ็ด คุณผู้ชมฟังไปคุณผู้ชมก็อย่าหัวเราะดิฉันนะ ฮะช่องนี้มันพูดไปเรื่อย อยู่ๆจู่ๆคำนวณอยู่ดีๆพูดอะไรไม่รู้ ไปไขข้อกระดูกเอ็น โอ้ยชีวิต หลักสิบบนเลขเจ็ดพักไว้ บวกหลักสิบล่างคูณสาม ศูนย์คูณสามได้ศูนย์ดังนั้นได้เลขเจ็ดเหมือนกัน อันนี้รู้สึกจะไปชนกับสูตรที่หนึ่งนะสองอันนี้ดิฉันจำได้ ออกแปดเจ็ดสองและสามศูนย์ แปดเจ็ดสองและสามศูนย์อันนี้ก็เลขเจ็ดมาในตำแหน่งของหลักสิบบนนะคะ ฝากกดติดตาม Subscribe และกระดิ่งเป็นแรงใจ ใครดูแล้วคิดว่าโอเคแล้วเก็ตไม่ไม่ไม่ดูต่อแล้วก็ไม่เป็นไรนะ เออ เอาพอประมาณนะคะ อย่าไป เยอะแยะนะ ตำแหน่งหลักสิบบนเลขเจ็ดบวกกับตำแหน่งหลักสิบล่างคูณสาม สาม สาม เก้า ดังนั้นเจ็ดบวกเก้าเป็นสิบหกได้หกนะคะ สมการนี้ งวดถัดมาหนึ่งกรกฎาคมหกหกออกหกศูนย์ห้าและหนึ่งหกอันนี้ก็เลขหกมาตำแหน่งหลักร้อยบน สูตรนี้เนาะ ลืมฟิกตรงนี้ไว้นะคะ สักครู่นะท่านผู้ชมนะ พูดไปพูดมาไขข้อกระดูกเอ็นแต่มันก็เป็นนะดิฉันน่ะบางครั้งดิฉันก็ยัง แบบนั่งนั่งนั่งเท้าเท้า เขาเรียกว่านั่งนานอ่ะ ไอเอาขาขึ้นข้างนึงชอบเวลาอยู่คนเดียวอ่ะ ทีนี้ก็ เวลาเอาลงก็โอ้ยขาชา <laughs> ทีนี้อะไรนะ บางทีมานะ นอนนอนนอนทับแขนนะแขนก็ชานะคุณผู้ชม เออ มีนั่นพักหนึ่งเฮ้ยมือ มือ มือมือจับอะไรก็เป็นร่วงนะแต่ว่าไม่ไม่ไม่กระด้างนะแบบว่าจับอะไรสักพักหนึ่ง ตักสักพักหนึ่งตักเออเป็นนะคุณผู้ชม เนี่ยมาพักนี้เนี่ยก็คือว่าปรับตัวเองคือไม่ได้ออกกำลังกายหรอกนะ แต่อาศัยว่าเป็นคนที่รักปลูกผักปลูกอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยหันตัวเองว่าตอนเย็นเราก็ปลูกผักไปถอนหญ้าไปทำนู่นทำนี่ขยับยืดร่างกาย ได้ผลค่ะ หายอาการหายนะ แต่ก็มีอีกนะ นั่งถอนหญ้าไปนานๆเสร็จแล้ว ลุกขึ้นพรวด โอ้เมาหัวค่ะเวียนหัววิ่งวิ่งวิ่งเลยท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาลุกอะนะไอถ้าอายุเยอะนะ เวลาลุกอะอย่าลุกไว ให้ตั้งหลักก่อนยืดตัวยืดซ้ายยืดขวาสักพักค่อยๆยกก้นขึ้น เอาจริงเป็นเป็นนะโอ้วันนั้นดิฉันเปลี่ยนบึ้งถ้าเดินไปนี่ล้มเลย พอยืนแล้วก็แบบว่า รู้สึกว่ามันเวียนเวียนแล้วก็หลับตานะคะก็ยืนสักพักหนึ่งให้มันทรงตัวก่อนค่อยเดินนะเออดิฉันก็เพิ่งรู้ดิฉันเป็นมาสองสามครั้งแล้วดิฉันนั่งถอนหญ้านานนะนั่งเพลินนะ เสร็จแล้วพอจะย้ายย้ายที่ นะ อาจคนอาจจะถามว่าทำไมถึงถึงแบบว่ามี ทำไมถึงไม่ไม่ไม่เอาเครื่องตัดหญ้ามาตัด นะคะ มันไม่ได้แพงหรอก แต่ว่าต้องการออกกำลังกาย เสร็จแล้วเนี่ย ที่ตรงสวนของดิฉันเนี่ยดิฉันก็เอาหินโรยเยอะไง โรยเป็นทางเดินแล้วก็มีบล็อกวางเป็นจุดจุดเป็นจุดเนาะ ก็ ถ้าตัดหญ้าเนี่ยหนึ่งใบมีดมันจะหัก แล้วก็ก้อนหินมันจะกระเด็นใส่ อันตราย แล้ว ถ้าเราตัดหญ้า วัตถุประสงค์ของเราคือเพื่อการออกกำลังกายเพื่อการผ่อนคลายรีแลกซ์ ดังนั้นเราจะไม่ คือ ทำได้เยอะนะคุณผู้ชม ครึ่งชั่วโมงนี่นั่งใส่มือใส่ถุงมือสองชั้นนะ ค่อยๆนั่งถอนนั่งอะไรไปนะ โอ้ได้เยอะเหมือนกัน ยาวได้เป็นหลายเมตรเลยแหละเป็นสิบเมตรเลยแหละ นะ คือแบบ มันก็เพลินไปนะเพลินไปจริงๆไปถึงไหนหลักสิบบนเลขศูนย์บวกตำแหน่งหลักสิบล่างคูณสาม หนึ่งคูณสามได้สาม ศูนย์บวกสามก็ได้สามนะคะอ่ะวิ่งบนสูตรที่สองนี่ออกห้า สาม ศูนย์และหก สองเลขสามมาในตำแหน่งของหลักสิบบนนะ ถัดไปตำแหน่งของหลัก สิบบนคือเลขสามอ่ะที่ฉันวางไว้บวกหลักสิบล่างคูณสาม สาม หก สิบแปด นะสาม หก สิบแปดดังนั้นสามบวกแปดเป็นสิบเอ็ดนะได้เลขหนึ่งอันนี้คือสูตรที่สองวิ่งวนใหม่สูตรที่สอง ซึ่งก่อนหน้าที่จะมาสูตรที่สองก็คือสูตรที่หนึ่งนะการคำนวณก็จะแตกต่างกันสำหรับสูตรที่สองนี้ใช้หลักสิบบนบวกหลักสิบล่างคูณสามเท่ากับ x นะสั้นนิดหน่อยนะเป็นเพียงสูตรระยะสั้นเท่านั้นนะคะไม่สามารถทราบได้ว่าตัวแปรดังกล่าวจะมาหรือไม่บางครั้งคำว่าสั้นคำว่ายาวก็ไม่ได้บ่งชี้ว่าอันไหนมันจะมาหรือไม่มาแต่มันก็แสดงถึงความดูดีเนาะ ของทางสถิตินะแต่แล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะรักเลือกสูตรไหนที่นำไปใช้นะคะ การเลือกใช้ใช้สูตรอะไรต่างๆเนี่ย เราไม่ต้องนำนำไป เยอะนะ ก็คือว่า เลือกสูตรที่รักสูตรที่ใช่เนี่ยสัก สองสามสูตรอย่าเกินสี่สูตร แล้วก็เอาไป adapt ดูว่าจะไปทำยังไงนะคะอืมก็สุดแต่ความจำนง ทั้งนี้ทั้งนั้นตัวแปรต่างๆ สมการต่างๆ ก็เป็นเพียงแค่ ตัวเลข การคำนวณเท่านั้นเราทุกคนต่างมีสติและวิจารณญาณเพราะว่าเราก็ผ่านอะไรมาเยอะโตกันแล้ว ดังนั้นดิฉันก็คิดว่าทุกคนก็คงจะมีวิจารณญาณที่ดีนะคะ ขอบพระคุณทุกการติดตามรับชมไว้พบกันใหม่สำหรับคลิปวิดีโออื่น คลิปวิดีโอนี้หากได้โม้มอยอะไรลงไปนะคะ แล้ว เกิดความน่าเบื่อขึ้น <laughs> ก็ขอประทานอภัยด้วยนะคะ หาอารมณ์มันพาไปขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ